สวัสดีครับผม
ไอเมลก็ GPS มาหาอยู่นี่
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
อะไรนะ
รุ่นไอเมล GPS ก็หายนี่
อ๋อ GPS มาหาตรงนี้
มาแล้วครับเพื่อนๆมาอีกครั้งนะครับคิดถึงจึงมาหานะครับผม
เรามันเดินมันก็ไม่
แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้เอาลงจากเทรลเลอร์เลยนะครับ ทีมงานวัดไผ่ศรีรุนนะครับเพื่อนๆพี่ไอ้ขุบแบบนี้เขาเรียกขุบอะไรนะ เนี่ย
ผมยังเรียกไม่ถูกเลยนะ
อะไรนะครับไอ้ตัวคอมเมนต์มาเมื่อคืนเนี่ยผมลืมแล้วครับเนี่ย
ลูกชุบ
ขุบลูกชุบอะไรเนี่ยลูกชุบนี่นะครับ ใช้ดีไหมพี่ลองดูย่ำดูเมื่อวาน
เละดีฮะ
เละดีใช่ไหม นี่นะครับขุบลูกชุบนะครับเพื่อนๆ
ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้นี่พี่แกขนไปหมดเลยนะรถ กระบะคันเดียวเนี่ย โอ้โห ผมอาจจะไม่อุทานโอ้โหแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆมันติดนะครับว่าก็มีคอมเมนต์ว่าทำไมคนแถวภาคอีสานชอบอุทานว่าโอ้โหนะครับผม
มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจนะครับผมก็พยายาม ให้เป็นภาษากลางมากที่สุดแล้วนะครับ
ตัวใหญ่อะ
ใช้วินนะฮะนะครับผม
เครื่องตัว
ของท่อเนี่ยโอ้ นี่นะครับเพื่อนๆเจอท่ออันนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกเป็นท่องูนะครับ งูอะไรพี่งูเห่าอ่ะ หรือจงอาง
จงอางจงอาง
โอ้ท่องูจงอางด้วยนะครับเพื่อนๆ แม่ผมได้ชอบเลยนะครับนี่แต่แม่เบี้ยด้วยนะครับ แม่ไข่คนออกแบบแต่มีลูกตาด้วยนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ยแต่ว่ายัง อ้าว งูล้ม
ของมันหัก
คอมันหักนะครับเพื่อนๆเนี่ย แหมชอบนะครับ
ชอบ
ผมได้เห็นอะไรแปลกๆเลยผม
ไอ้เหี้ย
เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม
ของแปลกครับ
ใช้งานได้จริงนะ
ใช้งานได้จริงใช่ไหม
ใช้มาแล้ว
อ๋
เนี่ยมันขาดก็เพราะใส่อยู่เนี่ย
อครับอยากเห็นตอนวิ่งจังเนี่ย ผมมีแล้วเนี่ย นี่นะครับลูกชุบอีกอันนึงนะครับกำลังสร้างขึ้นเลยนะครับผม ใช้เป็น ลูกปืนเลยเหรอพี่นะ
ไม่ใช่นะใช้บูท
ไม่ใช่อันนี้หลอกตั้งศูนย์ดูเฉยครับ
อ๋อเอาโอ้ตั้งศูนย์นึกว่าจะใช้เป็นลูกปืน นี่นะครับกำลังสร้างนะครับผม อ๋อใช้เป็นเหล็ก
นิ้ว
ฉาก2 เมตร
2 เมตรไม่เมตร
95
เมตร 95
เมตร 95ตีไป2 เมตรแล้วอีก5 เซน
69
เหลือ69ให้กูว่า
โอ้สวยงามเลยนะครับเนี่ยกำลังสร้างอีกขายไหมพี่ ขายไหมเนี่ย
ทำขายไหม
ไม่ได้ทำขายเลยดิไม่มีเวลาทำมันเลย
อ๋อ
แต่ถ้าจะ
ก็
ลองทำเดี๋ยวเบี้ยวนี้
ลองโพสต์ลงที่แล้วเผื่อมีใครสนใจ
สั่งได้ไหม นี่ครับช่างครับเนี่ยบอกเบอร์เลยเนี่ยก็โทรมาหา เบอร์อะไรพี่
จะขายเชลเลอร์
ฮะ
เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนถ้ามันได้ผล
อ๋อเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็เดี๋ยวลอง โทรมาหาผมก็ได้นะครับผมเพราะเพื่อนๆก็มีเบอร์โทรกันอยู่แล้วครับหลายคนนะครับประมาณงบเท่าไหร่พี่
นี่เท่าไหร่
ประมาณ
อยู่ประมาณ
เอาให้ดีนะ
1,000 2,000
ไม่พร้อมใช้งานน่ะ
พร้อมใช้งาน
ครับ
ก็มีมันก็มีแค่นี้นะ
ประมาณ
มันก็มีแค่นี้นะครับ
เพราะโครงต้องไปทำเอาเอง
อ๋อโครงต้องไปทำเองใช่ไหม
เพราะขึ้นแต่ลูก
อ๋อ ขึ้นแต่รูปมีเฉพาะตัวนี้นะครับมีเฉพาะลูกชุบนี่นะครับ ประมาณ 2,000 เหรอ คิดค่าแรงยัง
ประมาณนะ ไม่ได้คิดนะ
ยังไม่ได้คิดค่าแรงค่า
อืม
ถ้าเป็นเหล็กก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ 2,000
อ๋อค่าเหล็กก็ประมาณ
ไม่
2,000 นะครับ
ถึง 2,000 ดี
นี่นะครับเดี๋ยวรอออกไป
เข้าเสร็จแล้วมั้งวันนี้
อีกคันหนึ่งไปแล้วเหรอ
ก็แหกร่องที่นู่น
ไปวิ่งลองพื้นเมื่อวาน
อ๋อครับ
เดี๋ยวแวะซื้อน้ำแข็ง
นี่นะครับ อีกคันหนึ่งของ
ล่วงหน้าไปเลย
น้ำแข็งอ่ะ
ปลูกเสียงข้าว
โอ้โหพี่เขาเอากระดานรูปเทือกเหน็บข้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเวลามองข้างๆมองยังไงอะพี่กระจกข้างไม่มอง
มองข้างเดียว
กาแล้วคือขับมันชินแล้ว
มันทิ้งมือแล้ว
<laughs> ไม่มองนะครับเพื่อนๆมองแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับผมก็ยังว่าอยู่นะฝั่งนี้มันไม่มีกระจกนะ
นั่ง ใช้ความเคยชิน
อ๋อครับ ถ้าเจอตำรวจนี่ก็ยกไปเลยใช่ไหม
จะยกไปทั้งคันเลย
ก็บอกให้เข้า
ยกแก๊งเลยฮะ
<laughs> โดนยกแก๊งเลยนะครับอันนี้แต่ว่าวิ่งแถวบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม
ไม่มีใครดูครับ
เทส เอาฟังเสียงท่อก่อนไหมอ่ะ
ฟังครับ
ท่อคันนี้
แน่ <laughs> เสียงโอเคนะครับผม มาแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปนะครับ สตาร์ทติดไปเนี่ย เว้ย ไหนอะท่ออะ เดี๋ยวผมดูท่อก่อนนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ออกตรงนี้เลยนะครับเนี่ย อ่ะเบิ้ลไหนเบิ้ลไหน โอ้สุดยอดครับผม โอเคเลยนะ มีวอร์มเครื่องหน่อย <laughs> วิ่งไกลๆได้สบายเลยนะครับเนี่ยรถกระบะไอ้รถปิกอัพแบบนี้นะครับผม ไปละ เดี๋ยวเราก็ตาม ไปที่ทุ่งนานะครับ มาถึงนาแล้วนะครับเพื่อนๆ มีคันหนึ่งลงไปก่อนแล้วครับ มา ก่อนเพื่อนก็เลยครับเพราะว่ามาชักล่องก็เลย เตลิดมาย่ำรอเลยนะครับผม ลงงานเป็นงานที่สองแล้วเนี่ยหัวเนี่ยใช่ป่ะพี่ สวยงามนะครับผม แล้วก็เป็นหลอดเป็น LED นะครับมีเพื่อนๆถามมาว่า ZT กับ RT ต่างกันยังไงครับ ก็มีแค่รูปทรงนะครับผม ใช่ไหมช่วงล่างเหมือนกันไหมพี่ไอ้ ZT กับ RT เนาะแค่ว่าเปลี่ยนแค่ช่วงบนเฉยๆเนาะ นี่นะครับก็เปลี่ยนแค่ ชุดข้างบนนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ถังน้ำมันนะครับเนี่ยถังน้ำมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เห็นไหม เนี่ยสีขาวๆเนี่ยครับ
เปิดฝาดูก็ได้พี่ ผมไม่เห็นนี่
ไม่เห็นอีก นี่นะครับถังน้ำมันอ๋อเจอกันนี่นะครับเนี่ย
นี่ครับ
ช่องดังนะครับเพื่อนๆช่อง
เจ้าของช่องคนโคก รถไถ
สายทำมาหากินนะครับ
ทองคำนะครับเนี่ยครับ
เนี่ยกำลังรีวิวโอ้ยตายแล้ว
ใกล้ๆเลยครับเนี่ย
<laughs> อายนะเนี่ยไม่เคยออกกล้องกับเขา
ครับที่ถามผมว่าขอเห็นหน้าชัดๆหน่อยครับ
<laughs> นี่นะครับเพื่อนๆก็มีแค่ ชุดข้างบนนะครับไอชุดข้างบนเนี่ยเขาก็มีขายนะครับเพื่อนๆเฉพาะชุดนี้นะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับชุดข้างบนครับ แต่ว่าช่วงล่างนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับระบบอะไรเนี่ย นี่นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะเอา RT มาแปลงเป็น ZT ก็ได้นะครับ ไอตัวนี้เขามีขายอยู่นะ รู้สึกว่าช่างอยู่แถวอยุธยานะผมเคยเจออยู่นะครับ ผมเคยไปถ่ายด้วยร้านอันเนี้ย ร้านที่เขาขายอันเนี้ยชุดข้างบนเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา มีไหมนะ อาจจะหมดไปแล้วครับ เนี่ยถ้าใครเข้ามาดูคลิปของผมนะครับเนี่ยได้ดูสองเด้งเลยนะครับได้ดูคลิป ของพี่เอเขาด้วยนะครับผมเนี่ยพี่เขากำลังรีวิว แทงร่องไอ้แทกร่องนะครับเนี่ย ถ้าดูคลิปของผมนี่ได้สองเด้งเลยนะ
เด้งครับ
<laughs> ได้ดูคลิปของพี่เอไปด้วยนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับ ขำๆนะครับเพื่อนๆ
แหม่เดี๋ยวไปเข้าลงก่อนนี่นะรอ
<laughs>
หัวขาวเลย
ยกไหวปะเนี่ย อ๋อ ยกลงแล้วข้างนะครับ
ผมเคยอัพทีนะ20 กว่านาทีอ่ะ
ครับ
โอ้โหอัพไปเถอะถ้าเน็ตไม่แรงนะ
มีเพื่อนๆบอกไงผมทำคลิปยาวๆนะครับ คลิปนี้ผมจัดให้นะครับเพื่อนๆ อยากได้ยาวๆใช่ไหม เอาสัก30เลยนะครับ คอยดูว่าเป็นคลิปประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ผมจะเอา คลิปยาวแบบนี้นะครับผม มีหอบด้วยนะครับเนี่ย น่าจะหอบกระท่อนะครับ ลงนิ่มๆสบายๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงงานเลยหอบแล้ว เพิ่งซื้อมาเมื่อวานก่อนนี่หอบแล้วเนี่ย สวยงามนะครับอยากได้บ้างนะ นี่นะครับเป็นขุบลูกชุบนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างเลยนะครับระหว่างขุบ ลูกชุบกับลูกย่ำแบบนี้นะครับเนี่ย คอยดูนะครับว่าเวลาลงโคลนแล้วความแตกต่างแล้วมันจะเป็นกันยังไงนะ โอเคเลยนะถือว่า มีมาให้ดูครับเป็นสองแบบเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะใช้แบบนี้กันบ้างนะครับ เจ้าของช่อง สายทำมาหากินเอาลงมาแล้ว ใช้วงล้อ32นะครับ แล้วก็เล็บ3นิ้ว ฮะ ใบ 3.5 วงล้อ32
F 3.5
เล็บ 3.5 นะครับ
วงที่สอง ลูกที่สอง
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นนกเล็กสุดนะครับเพื่อนๆ ใช่ไหมไอพี่ตัวเล็กสุดใช่ไหมเนี่ย
นะ
ตัวน้องสุดเขาใช่ไหม
ตัวเนี้ย
ครับ
เป็นตัวกลาง
เป็นตัวกลางใช่ไหมอ๋อยังมีตัวเล็กกว่านี้อีก
โคมหรืออะไร
โครงอ่ะ
โคมนี่ตัวใหญ่ครับนกใหญ่
โอ้นกใหญ่แล้วเนี่ย
K15
อ๋อแต่ว่าเกียร์มีแค่
2เกียร์
สองเกียร์เดินหน้า
ถ้าเป็น NT16 มันจะมี3เกียร์วิ่งยำนาได้ยังเกียร์3
อืมอ๋ออันนี้เป็นนกใหญ่นะครับอ๋อ
แต่ว่าเปลี่ยนล้อนะครับล้อคู่เก่า
ครับ เนี่ยใช้มาหลายปีแล้วนะครับเนี่ยใช้จนเครื่องพังไปตัวแล้วนะครับ ของพี่คนนั้นนะ ใช้ดีนะครับนะ แล้วผมก็เลยอยากได้ก็จัดมาแล้วครับแต่ว่าของผมมันเป็นตัวรุ่นกลางนะครับตัว NT141 นะครับผม ไอตัว NT16 เขาเป็นครูนะครับเพื่อนๆก็เลย วันนี้ติดสอนนะครับติดทำงานเลยไม่ได้ เอามาย่ำด้วยนะครับปกติแล้วจะมี ตัว16มาด้วยนะครับเพิ่งแกะกล่องมาเลยนะ ก็เสียดายครับเดี๋ยวเอาไว้ชุดหลังนะ ลงไปแล้วครับผม เหลือเจ้าของช่องสายทำมาหากินนะครับ ตอนนี้ขุบลูกชุบเลยนะครับเนี่ย อ๋อต้องพับเบาะแล้วก็ ยกข้ามคันนาแบบนี้นะครับ
อ้าว
พับไม่ได้ <laughs> ไม่พับเบาะกับเขาอ่ะ <laughs> พี่เอแกพับเบาะไม่ได้นะครับเนี่ย อันนั้นพับได้นะครับ
ขาดนะ
ติดฝากระโปรงเลยนะครับเนี่ย แหมปาดคันนาขาดไปเลยนะครับ
เก็บคณาให้ด้วย
<laughs> เกตคันนา อ๋อ เละ เละเหมือนกันแล้วครับเนี่ย พี่เขาจะวิ่งเกียร์2เลยนะครับ ถ้าไม่เจอลมแบบนี้แล้วก็ซิ่ง เหมือนกันแล้วครับเนี่ย เสียงยันมาได้แตกเพื่อนเลยนะครับ มาแล้ว ขุบลูกชุบนะครับผม ก็ลองดูความแตกต่างนะครับกับลูกขุบ ไอแบบที่เป็นฟันนะครับ กับแบบกิ้งนะครับผมเนี่ย ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เละอยู่นะครับใช้ได้นะ มาดูพี่ยันมา150บ้าง กับโครง NG 141นะครับผม ก็ไปแล้วนะครับ ก็ค่าแรงรับจ้างก็ ไร่ละ200 บาทนะครับเพื่อนๆมีย่ำแบบนี้แล้วก็ลูบเทือกนะครับแล้วก็ชักล่องนะครับผมพร้อมหวานเลยนะครับ200 บาทนะครับ แล้วก็แต่ว่าเจ้าของนาเขาก็ต้องจ้างให้รถ มาปั่นก่อนนะครับ ค่าจ้างปั่นก็อีกประมาณไร่ละ200นะครับผม ก็รวมก็ทั้งหมดก็400 บาทนะครับพร้อมหวานค่าจ้างหวานอีกไร่ละ60 บาทนะครับเพื่อนๆก็รวมเป็น460นะ สำหรับการลงทุนของการจะหว่านข้าวนะครับ ทีมงานนี้เขาชอบลุยหลุมกันนะครับเพื่อนๆ แถวนี้ใน ตัวเมือง จังหวัดพิจิตรในนาค่อนข้างที่จะหล่มเยอะนะครับ มี งาน เล็กงานใหญ่เขาก็ไปนะครับงานไหนที่ลงไม่ได้ก็เขาก็จะลงให้เลยนะครับทีมนี้นะครับวัดไผ่ศรีรุนนะครับเพื่อนๆโอ้แซตีแซงแล้วครับเนี่ย โอ้วิ่งนำหน้าไปเลยนะครับ ตีคู่กันไปเลยนะครับผม เขาย่ำสองรอบเลยนะครับ ก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดมากที่สุดนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดย่อมไอ้รอบแรกไม่ลงนี่ก็ต้องมีรอบที่สองนะครับ เขาจะไม่คิดตามเป็นรอบนะครับเผื่อเราต้องเก็บ ให้ได้ดีที่สุดนะครับผม ในเรื่องการที่จะหว่านข้าวนะครับ เขาจะไม่คิดตามเป็นรอบนะ เกิดว่าเจอนาแปลงไหนที่เป็นปูนดีๆรอบเดียวเละก็ถือว่าโชคดีของทาง คนที่มารับจ้างไปนะครับ ก็เสร็จมา1 2 3 4 4บิ้ง5บิ้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าไวนะครับแต่ว่าพี่เขาเก็บงาน ได้ดีนะครับ ย่ำจนกว่าจะลงนะครับผม ก็เหลือแค่บิ้งนี้กับบิ้งนู้นนะครับผม ก็เดี๋ยวรอกันชมกันยาวๆเลยนะครับ หรือว่าจะดูตอนรูปเทือกไปด้วยได้ไหม เพราะว่า จะได้ดูงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตอนชักล่องต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ต้องทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับเปิดน้ำออกทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเวลาชักล่องออกมาแล้วจะเรียบนะครับจะเอาน้ำออกได้ง่ายนะครับผม พอจะเสร็จแล้วพี่เขาก็จะ เก็บข้างคันนานะครับตามขอบนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ ความละเอียดในการทำงานนะครับผมนะ ถ้าเวลาจะดูงานเนี่ยเขาก็ดูกันที่เวลาสุดท้ายนี่แหละครับ ว่างานจะออกมาสวยงามไหมนะครับ เห็นนะ จบไปอีกหนึ่งวิ่งนะครับ ก็ทั้งหมดแปลงนี้ก็15 ไร่นะครับเพื่อนๆ ไร่ละ200ก็ตีเป็นเงินก็ 3,000 บาทนะครับ ก็จ่ายคนละพันละพันละพันนะครับผม เติมน้ำมันสักประมาณ100 กว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับ วิ่งนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับเนี่ย ใหญ่มากนะครับประมาณ 4 ไร่นะครับเนี่ยวิ่งเดียวนะครับ อันนู้นเจ้าของช่องสายทำมาหากินนะครับนู่น ยังอยู่ไกลอยู่เลยนะครับ สงสัยว่าขุบตัวนั้น จะยังไงนะไอ้ที่ว่าขุบลูกชุบนะครับผม ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ดีไหมครับเพราะย่ำ นานนะครับหรือว่าแกเก็บงานละเอียดก็ไม่รู้นะแกไม่ยอมมาสักทีเลยครับนะ
ไหนๆก็ติดไหวนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาดู บ่อน้ำบาดาลกันบ้างนะครับเพื่อนๆน้ำไม่พอนะครับผม รีวิวเหมือนพี่สายทำมาหากินเลยเนี่ย
น้ำไม่พอครับ
<laughs> มันจะคือไหมเนี่ย
ดูคนลงไปฮะหัวโผล่เลยฮะจากปากบ่อ
<laughs> นี่นะครับบ่อตื้นๆเองนะครับผมเอาปั๊มไว้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ใช้รถนี่ฉุดขึ้นมาเลยนะครับผม กาวิทย์ทำไมครับพี่ อ๋อน้ำมันท่วมปั๊มนะครับน้องวิทย์
มันถึงสายพานไง
อ๋อ
เดี๋ยวสายพาน
มาถึงสายพานนะครับ
เจ็บไล่เนี่ย
นะครับน้ำแห้งนะครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย
ก็โยกน้ำให้มันขึ้นมาก่อนนะครับผม
เดี๋ยวโยกใหม่ทีครับ
ไม่ออกอะ
ยังไม่ออก
อ๋อยังไม่ออกนะครับ อ๋อออกแล้วนะครับ โอ้เร่งเครื่องหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
น้ำใกล้จะทุบ
นะน้ำไม่พอนะครับน้ำมีนิดเดียวเองครับเนี่ย ที่เขาก็ จะได้ย่ำต่อได้นะครับเนี่ยวิ่งข้างล่างแล้วไม่มีน้ำเลยนะครับ
ตรงนี้จะได้เห็น
อ๋อก็มี อะไรจะถามเพื่อนๆนิดนึงครับถ้าท่านไหนมีความรู้นะครับ ก็ไอเครื่องยันมา150 DI ตัวนี้นะครับผม เวลาเร่งเข้าไปแล้วเวลาย่ำนานะครับเร่งเข้าไปแรงๆแล้วก็มันจะผ่อนเองนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับผม ใช่ไหมพี่มันเป็นยังไงนะ
เหมือนกำลังมันตกอ่ะ
อ๋อกำลังมันตกใช่ไหม
มันจะตกอยู่แป๊บ มันก็จะเร่งขึ้นใหม่
อ๋อกำลังมันตกนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าไส้กรองแล้วก็อะไรก็ ล้างมาใหม่หมดแล้วนะครับก็ยังไม่หายนะครับผม ขุบลูกชุบนะครับ ผมก็ว่าโอเคนะ กับ ขุบลูก ที่เราใช้กันประจำนะครับผมให้แบบนี้นะครับ แบบไหนมันโอเคกว่ากันนะครับผม โอเคนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ